เฮ้ยโชว์กูเล่นด้วยเว้ย
เอาดิ เฮ้ยวันนี้มันแน่ๆว่ะ คุณน้องให้เกียรติมาเล่นบาสกับเราเว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ย
เออกูไม่เล่นนานกูมาเคาะสนิมหน่อยเว้ย พวกมึงก็ออมมือให้กูด้วยละกันอย่าเล่นแรงนะเว้ย เดี๋ยวกูเสียโฉม
โอ้โห
จ้า
มีปัญหา
เฮ้ยน็อกงั้นเดี๋ยวมาอยู่ทีมกูเลย มีกูกับบอส
อ๋อมึงกับบอส
มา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 เร็วเร็วเร็ว
น็อก
อ่ะเอาละนะครับทุกคนคราวที่แล้วเราก็พูดกันไปแล้วเนาะสรุปได้ยังว่าจะไปที่ไหนครับ
กูเชียร์ที่สุดท้ายว่ะอำเภอหมอกฟ้าป่าเขียว ที่นั่นอะ อากาศดีที่พักแจ่ม
เห็นด้วยค่ะ
คือถ้ามันไม่กันดารเนี่ยแล้วเราจะไปช่วยเขาทำไมถูกไหม
ใช่ค่ะฟ้าเห็นด้วยเพราะว่าฟ้าเนี่ยเข้าชมรมนี้เนี่ยอยากจะช่วยเหลือคนจริงๆค่ะไม่ได้อยากเที่ยว เพราะฉะนั้นเราต้องไปที่ที่คนเขาต้องการเราจริงๆ
คิดดีมากน้อง เอางี้ไหมเรามาเน้นกันแต่ละที่เลยว่าที่ไหนขาดแคลนอะไรบ้าง โอเคครับเริ่มที่แรกเลยนะตำบลเขาไฟลุกตามชื่อเลยครับตอนนี้ไฟลุกลามไปทั่วเลยครับเราต้องไปช่วยเขาพี่ว่าดีนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ที่ที่สองนะครับบ้านบึงกรดที่เนี่ยโอ้โหขาดแคลนทรัพยากรมากเพราะว่าเหมือนน้ำเสียแบบโคลนมาเป็นอาบน้ำนี่คือน้ำประปาดินแบบมีปนกับดินเลยอ่ะ แล้วคือเขาต้องการน้ำนะก็เลยต้องช่วยเขาส่วนสองที่นี้พอกันเลยครับหนองตะเข้ที่ดินกับป่าเสือกรังที่สองที่นี้คือเขาบอกว่าแบบปล้นมีโจรด้วยนะ
อืม
ใช่เพราะมันกันดารมาก
น่าไปเนอะน่าไปช่วยเหลือเขา
ใช่ น่าไปช่วยเหลือเขา
ใช่ค่ะ
ได้ข้อมูลไปแล้วเนาะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาโหวตกันดีกว่าว่าเราจะไปที่ไหนแบบจริงจังนะโอเคไหม โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
กลับบ้านดีๆครับ กลับดีๆนะครับ ไปคิดมาด้วยนะ ยังไม่กลับแล้วครับ
พอดีว่ายัง อยาก อยู่ฟ้าร้อนนะคะเลยแบบอยาก
เฮ้ย น้องฟ้าใช่ไหมเมื่อกี้พี่ชอบเรามากเลยแค่มีคนอย่างน้องคนเดียวเนี่ยพี่ก็ชื่นใจแล้ว
โอ้พี่กรณ์เขาบอกว่าคนที่คิดอะไรคล้ายๆกันน่ะ จะไปด้วยกันได้ดีใช่ปะพี่
ไป อ๋อไปค่ายอาสาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นกรณ์อ่ะ
มันแน่ๆเลยครับ
เอาตรงๆนะพี่กรณ์
ครับ
พี่กรณ์มีแฟนยังคะ
อืม ตอนนี้พี่ยัง โลตัสนี่
โฟกัส นี่น่ารักหล่อตลกด้วย ชอบอ่ะ
ไปครับห้องจะปิดแล้ว
อ้าว พี่กรณ์
เร็ว
รอด้วยสิพี่กรณ์
เดี๋ยว เขาจะปิดห้องแล้ว
กรณ์อ่ะเดี๋ยวโทรบอกแม่ก่อนว่าจะเล่นคอนเสิร์ตไปแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
เอาแล้วกัน
เฮ้ยเจอเว้ย
เฮ้ย เจอกัน
เฮ้ยไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อหาข้าวกินกัน
อ้าว เฮ้ยกู ไม่ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนว่ะ
เอ้า
งั้นพวกมึงไปอาบก่อนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูลองแล้ว
ไปเต้นแทน
เออกูไม่อาบอ่ะ เออ
อ้าว นี่มึงไม่ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนเหมือนกันเหรอวะ
กูอะคนเตรียมพร้อม เนี่ย
ตัวเนี้ยนะ
เออ
นี่มึงเอาจริงเหรอกูว่าตัวที่มึงใส่อยู่อะดูดีกว่าเลยนะเว้ย
จริง
ไม่แย่ละ
เนี่ยตัวใหม่แล้ว
เปลี่ยนเลยดีกว่าวะเปียก
เออ มึงเปียกขนาดเนี้ย ไปอาบน้ำมาเขาหน่อยไหมอะ
กลิ่นยังโอเคอะ
เก็บไว้ใส่พรุ่งนี้ ก็ดี
โคตรร้อนเลย
แล้วอย่างตัวเนี้ย มึงใส่มากี่ทีแล้ววะ
เพิ่งใส่เมื่อวานเองอะ
แล้วเมื่อวานมึงเล่นบาสป่าวะ
เล่น
ร้อนเลยเหรอ
เออ แล้วมึงยังชวนกูไปเล่นบาสอะนะ
อ้าวก็เล่นทุกวันปะวะ
<laughs> ฟิตจริงว่ะ
เฮ้ยจะถามก่อน
โห
นี่มึงอยู่ยังไงวะแฉะๆอย่างเงี้ย
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
เสื้อกูมีเอาปะ
โธ่
เกินไปไหม
ไม่เป็นไรเว้ย กูอะตัวหอมแค่เนี้ยเดี๋ยวแห้งแล้ว
กูถอดให้เลย
จะเห็น
เอ้าไอ้กอน ก็เด็กมันเมื่อคืนแล้ว ไป
แต่กูนะ เอาไปเลยกูยกให้
จะให้กูเหรอ
เออ
เอาจริง
เอาจริงเลย
เจอกันเว้ย
เจอกันไหม นั่งดิ น็อก โทรไปหัดรับบ้างนะมึงมีเรียนตอนเช้าไม่ใช่เหรอ โดดอีกแล้วเหรอ
มึงเป็นพ่อกูตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ
แล้วเปียกซกขนาดเนี้ย มึงไปทำอะไรกับโชว์กันมาเนี่ย ไปทำอะไรกันแน่วันเนี้ย
กูไม่บอกมึงก็คิดเอาเองดีวะ แล้วตะเกียมึงพูดว่าอะไรนะ
เออ เฮ้ยกูเปล่านะเว้ยไอโชว์พูดเองว่าที่มึงเป็นเด็กกูอะ
ไม่ใช่ อีกอันหนึ่งอะ ที่มึงบอกว่า ยกให้เลยไม่ต้องเอามาคืน หมายความว่าไงวะ นี่กูของเล่นมึงเหรอ
ไม่ใช่กูพูดเล่นๆ
จำไว้นะเว้ย พูดอย่างนี้ใช่ปะ เดี๋ยวมึงจะรู้สึก